ขนุน
องุ่น
ขนุนจิ้งเหลน
ทุเรียน
ไม่ใช่
เขียน
เขียด
ขนมเทียน
ไม่ใช่เขียดเขียด
เลื่อน
ไม่ เกษตรกะละมังนี่มันคนละคำกันนะแล้วทำไมมันเป็นกะละมังได้
กะละมังกะละมัง
กะละมังไม่ใช่ สวัสดีครับผมปาริธพิมพ์ทองครับวันนี้ผมกับเดียน่าก็มาเป็นตัวแทนของละครเรื่อง Help Me คุณผีช่วยด้วยครับมาเล่นเกมใบ้คำกันนะครับ เขาไม่ได้ยินผมจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ยินผมเลยเขานั่งนำหน้า
ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้วเขาบอกว่าพูดได้ไม่ใช่หรอ
ได้ใช่ไหมครับ ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
เฮ้ย กระทงกระทงกระทง
กระจกกระโถน
กระ กระทงกระทง
กระทง
แก้วน้ำแก้วน้ำแก้วน้ำแก้วทัพพี
แก้วน้ำ ดัมมี่ดัมมี่
ดัมมี่ ทัพพี
ทัพพี
ถูกขนุน
องุ่น
ขนุนขนุนขนุน
อะไรนะ ขนุน
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
โอ้โห นี่หูฟังได้ยินไหมเนี่ยโอ้อะโวคาโด
อะโวคาโด ปากชัดมากไง
ส้ม
ส้ม
ลำไย
ลำไยเอ้ย
อุ้ยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อุ้ย นี่เขาไม่พลาดเลยครับเนี่ยยีราฟ
กีตาร์
ยีราฟ
ยีราฟ
หมี
หมี
ถูกจิ้งเหลน
ทุเรียน
ไม่ใช่ จิ้งจิ้งเหลน
จิ้งเหลน
มันไปทุเรียนได้ไงเนี่ยสล็อต
สล็อต
ลิงสแหม
ลิง
ลิงสแหม
ลิงสแหม
อุ้ย หอยขม
หอยขม
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ตะหลิว
ตะหลิว
พาบ้างเถอะผ้าอ้อม
ผ้าอ้อม
เขียด
เรียน
เขียด
เหรียญ
เขียด
เขียน
เขียด
ขนมเทียน
ไม่เขียดเขียด
เลื่อน
ไม่ เขียดเขียดเขียด
เขียด
อืมโง่
โอ้ย
มดตะนอย
มอเตอร์ลอย
หวย
หวย
โอ้ดีไม่พลาดเลยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม้
โอ เกษตร
จิ้งเหลน
ไม่ใช่ เกษตรเกษตรมหาลัยเกษตร
มหาลัย
ไม่ใช่เกษตรเกษตร เกษตร
แตน
เกษตร
การแสดง
เกษตร
ฮะ
เกษตร
เย็นชา
เกษตร
มะระ
ไม่ใช่
อ้าปากกว้างๆหน่อย
เหนื่อยแล้วอ่ะ กะเกษตร
กะเชด
ไม่ใช่กะกะละกะละกะละกะเกษตร
กระเด็น
กะ เศษ
ประเด็นกระทั่ง กระมัง
ไม่ใช่ กะเศษ
กระแตน กระเชษกระเชษ
กระเชน
ข้ามข้ามข้าม
ตาปลา
ยาพารา
ไม่ใช่ ตา
ตา
ตาปลา ตาปลา
ตาตา
อืม ลวดลาย
ลวนลาม
ลวดลาย ลวดอืม
ลวดลาย
กะละมัง
กะละแม
ไม่ใช่ กะละมัง
กะละมัง ทำไมอ่ะคำเมื่อกี้คืออะไรอ่ะกระเด็นกระเซ็นอะไรอ่ะเกษตรปะโถเออ
เกษตร มันคือตอนแรกมาดีมากเลยฮะแล้วพอมาจิ้งเหลนเป็นทุเรียนนี่ผมลื่นเลยทีเดียวบางทีผมก็สงสัยนะคำว่าเกษตรกะละมังนี่มันคนละคำกันนะแล้วทำไมมันเป็นกะละมังได้
กะละมังกะละมัง
กะละมัง ไม่ใช่ นอนอ้อน นอนหลับ
ห้องนอน
โอ้ยข้ามได้ไหม
ยังไงวะเนี่ย ไม่ได้บอกว่าไม่ให้หัว
หัว
พูดตามที่พูดกระต่าย
อะไรนี่
กระต่าย
<laughs> ยิ้ม
โอเคข้าม
ผมก็ขอโทษที่ไปแซวเขาว่ากะละมังกับจิ้งเหลนเมื่อกี้ครับผมพูดเลยว่าตอนนี้ผมเข้าใจนะครับ